นับตั้งแต่ปีใหม่ที่ผ่านมา สถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ ส่งผลให้มีจังหวัดที่ได้รับผลกระทบแล้ว สิบสอง จังหวัด โดยมีตัวเลขความเสียหายสำรวจเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา มีผู้เสียชีวิตแล้ว สามสิบเอ็ด ราย ผู้ที่ได้รับผลกระทบรวม สามแสน กว่าครัวเรือน หนึ่งล้านสองแสน ราย เป็นที่น่าสังเกตว่า หลังจากที่มีฝนตกหนักมากในภาคใต้ตอนล่าง และกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้พยากรณ์ไว้ว่าจะมีฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆ และจะเลื่อนขึ้นมาถึงภาคใต้ตอนบนในจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี และในที่สุดเมื่อเกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง ทำให้น้ำล้นสันเขื่อนโป่งสามสิบ ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำชลประทานขนาดเล็ก ความจุ แปดแสนหกหมื่น ลูกบาศก์เมตร และเขื่อนคลองลอย ความจุ สองแสนหกหมื่น ลูกบาศก์เมตร มวลน้ำได้ไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือน พื้นที่การเกษตร รวมถึงถนนเพชรเกษม ที่ระดับน้ำสูงเกือบมิดรถตู้ จนทำให้เกิดเหตุการณ์เด็กหญิงห้าขวบเสียชีวิตจากการถูกน้ำพัดพา ปมปัญหาจึงมีอยู่ว่า เราควรจะเรียนรู้จากวิกฤตและความผิดพลาดในการเตือนภัยป้องกันน้ำท่วมครั้งนี้อย่างไร การพยากรณ์การคาดการณ์และการเตือนภัยสอดคล้องกับสภาพพื้นที่ในระดับท้องถิ่นหรือไม่ มีความเหมาะสมอย่างไร และเพื่อป้องกันการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน การพยากรณ์การตรวจวัดเพื่อเตือนภัยในระดับท้องถิ่นควรพัฒนาอย่างไร ท้องถิ่นควรมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการหรือไม่อย่างไร เพราะท้องถิ่นน่าจะมีความรู้ในสภาพแวดล้อมและสภาพภูมิศาสตร์ของตนดีที่สุด เราจะถอนพิษวิกฤตครั้งนี้อย่างไร
ถ้าดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บางสะพานเนี่ยอย่างที่ผมเรียนอาจารย์ว่าไม่อยากให้ไปวิพากษ์วิจารณ์ว่า เดี๋ยวคนที่เขาทำงานเขาจะเสียขวัญกำลังใจ เดี๋ยวเราจะกลายเป็นว่า มือไม่พายเอาเท้าลาน้ำแต่ผมบอกว่า สิ่งหนึ่งที่น่าจะเป็นข้อเตือนใจคือมันไม่น่าจะเกิด ความสูญเสียเกิดขึ้นที่บางสะพาน
ความสูญเสียนั้นเกิดขึ้นจากน้ำที่มันหลากมาอย่างรวดเร็ว แล้วก็มวลน้ำมันมาทำให้คนเนี่ยไม่สามารถตั้งตัวได้ แล้วคุณแล้วคุณจะไปว่าใคร
คือจริงต้องบอกก่อนนะครับว่าระบบการเตือนภัยของประเทศไทยเนี่ย ในปัจจุบันนี้เรียกได้ว่ามีเครื่องมือเนี่ยค่อนข้างครบครันแต่ว่าอาจจะกระจัดกระจายกันอยู่ในหลายหน่วยงาน
อืม
อย่างกรณีที่เกิดขึ้นที่บางสะพานเนี่ยถ้าจะบอกว่า เรารู้ก่อนล่วงหน้าหรือเปล่า
อืม
ผมบอกว่าเราน่าจะพยากรณ์และเตือนภัยล่วงหน้าได้ เพราะว่าในขณะที่ฝนกำลังตกอยู่นะครับภาค ใต้ตอนล่างเนี่ย
อืมอืม
มีการพยากรณ์และเตือนจากกรมอุตุนิยมตลอดเวลาว่า ฝนตกทางภาคใต้และจะเลื่อนขึ้นมาตกทาง ภาคใต้ตอนบน
อืม
จะเลื่อนขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งถึงเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์
อืม
เมื่อเราทราบอย่างนี้เนี่ย เราก็ควรจะมีการเตือนอันนี้หน่วยงานที่หนึ่งกรมอุตุทราบ
อืม
หน่วยงานที่สองหน่วยงานที่คุมอ่างน้ำต่างๆหรือคุมฝายต่างๆบ่อเก็บน้ำประตูน้ำเนี่ยก็ไปกระจายอยู่ในหลายหน่วยงาน
อืม
มีทั้งกรมทรัพยากรน้ำกรมชลประทานมีทั้งการไฟฟ้าฝ่ายผลิต พอเรารู้ว่าฝนจะตกเนี่ยหน่วยงานต่างๆถ้าตื่นตัวเนี่ยก็ต้องเฝ้าระวังแล้วว่า อ่างในสังกัดของตัวเองเนี่ยน้ำมันขึ้นมาระดับไหน
อืม
แต่ละอ่างมันจะมีจุดที่จุดต่ำสุดจุดสูงสุดจุดวิกฤต
อืมอืม
แล้วถ้าพ้นจุดวิกฤตไปแล้วน้ำจะล้นจากอ่างเนี่ย พอถึงจุดวิกฤตมันควรจะมีการเตือนภัยพอการเตือนภัยมันก็ควรจะมีการ ส่งข้อมูลเนี่ย ไปถึงสถานีโทรทัศน์ต่างๆหรือไปถึงหน่วยหน่วยที่จะเรียกว่าแจ้งเตือนภัยพิบัติต่างๆซึ่งมีอยู่ในทั้งชุมชน ปัจจุบันนี้เครือข่ายของการเตือนภัยพิบัติในประเทศไทยก็มีทั้งระดับชุมชนและประเทศ
หมายความว่า กรมอุตุนิยมวิทยามีข้อมูลแล้วก็แม่นด้วยที่บอกว่าฝนเนี่ยมันจะไล่จากข้างล่างและขึ้นมาจนถึงจังหวัดเพชรบุรี
ครับ
ผ่านประจวบคีรีขันธ์มาผ่านบางสะพาน พูดชัดเจนอันนี้คุณเห็นข้อมูลอันนี้ชัดเจน
แม่น แม่นพอสมควรเลยครับเพราะผมจำได้ว่าวันที่หกวันที่เจ็ดวันที่แปดเนี่ยพยากรณ์อากาศบอกมาแล้วว่าฝนจะเคลื่อนตัวจากภาคใต้แล้วจะจะตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคภาคใต้ตอนบน
อ่ะ โอเค โอเคทีนี้ประการที่สอง หน่วยงานที่ดูแลเรื่องอ่างเก็บน้ำทั้งหลาย
ครับ
สองหน่วยงานที่คุณพูดถึงเมื่อสักครู่นี้หลายหน่วยงาน
หลายหน่วยงานครับอาจารย์ ฮะ
ควรที่จะต้องคำนวณได้ว่าถ้าฝนมันมาแล้วมันมามากขนาดนี้อย่างที่กรมอุตุนิยมเขาบอก
ครับ ครับ
ในอ่างของเราเนี่ยมันจุได้เท่าไหร่แล้วมันจะล้นไหม
ครับ ครับ อืม
ถ้ามันล้นแน่ก็ต้องเตือนภัยกันก่อนว่ามันมันล้นแน่
ก็ต้องเตือนภัยก่อน ครับ
แล้วหน่วยไหนจะบอกแหละว่าเมื่อล้นแล้วเนี่ย อีกกี่วันหรือกี่ชั่วโมงมันจะไปถึงหมู่บ้านไหนอย่างไรเนี่ยอันอันอันนี้ต้องบอกไหม
ต้องบอกสิอาจารย์มันต้องเตือนภัยได้อาจารย์นึกถึงภาพถ้าที่บ้านอาจารย์อาจารย์เปิดน้ำใส่อ่างอาบน้ำไว้ที่บ้านเนี่ย
อ่า
บาอ่างบ้านเราเนี่ยเรายังพอคำนวณได้เลยว่าพอเราเปิดน้ำใส่อ่างอาบน้ำเนี่ยเราเดินไปทำนู่นทำนี่ สักระยะเวลาหนึ่งเราจะกลับมาคอยเช็คว่าน้ำมันเต็มอ่างหรือยัง
อืมอืม
แล้วเราก็จะพอรู้ว่ากี่นาทีน้ำมันจะเต็มอ่างคร่าวๆในใจเนี่ยนะอาจารย์
อืม อ่า
พอถ้าเรารู้อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นเจ้าของอ่างเราก็จะได้เตือนภัยได้ ในกร
แล้วคำนวณได้ไหมว่าเมื่อน้ำมันล้นอ่างเก็บน้ำแล้วเนี่ย อีกกี่ชั่วโมงหรืออีกกี่วันมันจะไปถึงหมู่บ้านนั้นมันจะไปถึงถนนเส้นนั้นเส้นนี้เนี่ยมันมันมันคำนวณได้ไหม
คำนวณได้จากทิศทางน้ำเนี่ยคำนวณได้อาจารย์พูดง่ายๆถ้าเราจะคำนวณจริงๆนะ
อืม
อย่างกรณีนี้เนี่ย บริเวณอ่างเก็บน้ำที่เกี่ยวผมยกตัวอย่างเพอมีแผนที่มาด้วย อ่างเก็บน้ำที่อยู่ที่โป่งสามสิบเนี่ยนะครับจุดที่เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดขนาดเล็กเนี่ยนะครับ
ฮะฮะ อืม
อยู่ห่างจากจุดที่มีผู้เสียชีวิตหรือจุดที่รถยนต์ถูกน้ำซัดเนี่ยที่แยกบางสะพานเนี่ย
ครับ
ระยะทางประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตร
สิบเจ็ดกิโล
อยู่ทางด้านเหนือของจุดนี้นะอาจารย์
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดเรามองอย่างนี้นะอาจารย์ถ้าน้ำเนี่ยมันไหลจากจุดนี้มาจุดนี้ เอาง่ายๆ ถ้าผมจริงๆการคำนวณมันคำนวณได้ละเอียดกว่านี้ แต่ผมคิดง่ายๆอาจารย์ตามหลักฟิสิกส์ ของตกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำไม่ว่าจะเป็นวัตถุใดๆก็ตาม
อืม
มันจะหล่นลงมาด้วยความเร็ว สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืมอืม
ไม่ใช่ว่าผิดพูดผิดครับ สิบแปด เมตรต่อวินาที
ครับ
ความความเร็วในการตกของวัตถุเนี่ยนะอาจารย์
อันนั้นไม่มีแรงเสียดทาน
อันนี้ไม่มีแรงเสียดทานเลย แต่อันนี้เนี่ยมันมีแรงเสียดทานผ่านดินผ่านหินผ่านต้นไม้ผ่านอะไรมาตลอด ถ้าคำนวณคร่าวๆเนี่ยนะอาจารย์ระยะทางประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรเนี่ยน้ำจะต้องเดินทางอย่างน้อยเนี่ยสี่ชั่วโมง
คุณลากเส้นตรงแล้วนะนะ
อ่าลากเส้นตรงจากตรงนี้มายังตรงนี้เนี่ยใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมง
ใช้เวลาสี่ชั่วโมงขนาดลากเส้นตรง
ครับ อ่า
แล้วก็ยังไม่ได้โดนแรงเสียดทานอะไรมากมาย
ยังไม่โดนอะไรเสียดเลย ยังไม่โดน
แต่ถ้าเจอต้นไม้เจอภูเขาเจอถนนเจอนู่นเจอนี่มันก็ปะทะมันจะช้ากว่านี้
เจอหิน อ่า มันจะช้าลงกว่านี้อีก
ตกลงอย่างน้อยๆเนี่ยสี่ห้าชั่วโมงเนี่ยมันบอกได้ก่อน
นะครับ คือจริงๆแล้วถ้า คือผมก็ให้กำลังใจคนทำงานนะ แต่จะบอกว่ากรณีนี้เนี่ยเราควรจะเตือนผู้ประสบภัยได้อย่างน้อยเนี่ยประมาณ สิบ ชั่วโมง
เพราะน้ำยังไม่
สิบชั่วโมงเพราะอะไร
น้ำยังไม่ล้นก็บอกได้แล้ว
เพราะฝนยังไม่ทันตกเนี่ยพอฝนคลึ้มเนี่ยเราพอคาดเดาได้ว่าตอนนี้น้ำในอ่างมีเท่าไหร่
อืม
ถ้าฝนตกหนักน้ำจะเต็มอ่างเมื่อไหร่
อืม
น้ำควรจะล้นอ่างเมื่อไหร่
อืม
แล้วพอจุดที่น้ำล้นอ่างปุ๊บเนี่ยอีกสี่ชั่วโมงน้ำจะเดินทางไปถึงตรงจุดนี้ อันนี้คือน่าจะเป็นบทเรียนถ้าเกิดเกิดขึ้นกับที่อื่นอีก เพราะว่าถ้ากรณีอย่างนี้เนี่ย ถ้าสมมุติเป็นเป็นผมดูแลเหตุการณ์นะครับอาจารย์ เราก็ควรจะรับทราบข้อมูลจากกรมชลประทาน ซึ่งเป็นเจ้าของอ่างเก็บน้ำแล้วรีบประสานงานไปที่หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมทางหลวงเป็นทาง สถานีวิทยุโทรทัศน์ต่างๆให้ประกาศแจ้ง กรมทางหลวงควรจะสกัดรถที่จะลงมาบริเวณจุดที่เกิดเหตุเนี้ย ให้หยุดตั้งแต่แถวแถวอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์
อืม
หรือที่ใดก็ได้ แต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า รถที่มาโดยไม่รู้อีโหน่อีเหน่คนต่างถิ่นเนี่ยแหละครับไม่รู้อีโหน่อีเหน่ขับรถอยู่ดีรถมันก็ติด เพราะว่าการจราจรลงใต้ตอนช่วงน้ำท่วมรถมันติด
อืม
อยู่ดีน้ำมันมา แล้วมันมาทีเนี่ย มันมาเป็นแบบเป็นน้ำป่าอาจารย์
อืมอืม
เพียงระยะเวลาอันสั้นเนี่ยน้ำมันสูงสองเมตร
อืม
สูงประมาณระดับหลังคารถตู้ ที่น่าเสียดายก็คือว่าน่าเสียใจก็คือว่ามันทำให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งคือเด็กหญิงต้นไม้อายุเพียงแค่ห้าขวบเนี่ย
อืม
ต้องหลุดจากรถตู้แล้วก็เสียชีวิตตรงจุดนั้น อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นบทเรียนที่มีราคาทีเดียว
ตกลงระบบอันนี้เนี่ย มัน เพราะมันจะโทษว่าเราแบ่งงานกันมากเกินไปหรือเปล่าว่ากรมอุตุส่วนหนึ่งคนหนึ่งดูอ่างเก็บน้ำคนหนึ่งดูถนนคนหนึ่งดูไอ้โน่นไอ้นี่เลยไม่ต้องประสานกันหรือว่ามันมีการประสานแต่ข้อมูลไม่ดีหรือมันเป็นเพราะคนมันช่วยมันไม่เอาใจใส่
ผมว่ามันเกิดขึ้นบทเรียนครั้งนี้ต้องดูสองสาม สองสามประเด็น ประเด็นแรกเนี่ยน่าจะเกิดจากการที่แต่ละหน่วยงานแบ่งงานกันทำ แต่เมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติเนี่ยมันควรจะมีขั้นตอนปฏิบัติการเมื่อเกิดภัยพิบัติ อย่างเช่นเกิดการรวมกันตั้งศูนย์เฉพาะกิจขึ้นทันที
อืม
เมื่อเกิดภัยพิบัติแล้วทุกหน่วยงานเนี่ยประสานแลกเปลี่ยนข้อมูลกันให้เป็นจิ๊กซอว์เกิดเป็นภาพภาพเดียวกัน เราก็มีคนคนหนึ่งซึ่งทำหน้าที่ในการบอกว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไง แล้วย้ำเตือนผ่านสื่อต่างๆ อันนั้นคือจุดที่หนึ่ง การที่งานมันกระจายกันแล้วไม่มีการรวมศูนย์หรือ
อืม
คำที่เคยฮิตกันคือคำว่าบูรณาการ
อืม
นะครับ แล้วก็เรื่องถัดมาก็คือเรื่องของระบบราชการ
อืม
คือผมเชื่อว่าคนที่ ดูสถานการณ์น้ำในอ่างอยู่เนี่ยต้องรู้ต้องเห็น คือด้วยตาเปล่าเนี่ยก็เห็น แต่ด้วยระบบราชการเนี่ย ข้าราชการที่ดูระดับน้ำในอ่างเนี่ยผมว่าอย่างมากก็ระดับประมาณ ซี ห้า ซี หก
อืม
อย่างมากก็ ซี เจ็ด ให้อย่างมาก เขาจะกล้าลุกขึ้นมาประกาศเตือนภัยให้ชาวบ้านได้ยังไง เขาจะรับผิดชอบได้ยังไง
อืม
ขั้นตอนกว่าที่เขาจะส่งเรื่องไปยังหัวหน้ากองจากหัวหน้ากองไปจนถึงผู้อำนวยการฝ่ายไปถึงอธิบดี ไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดกว่าจะประกาศเนี่ย น้ำมันท่วมหมดแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผมจะบอกว่า สาเหตุที่น้องต้นไม้ต้องเสียชีวิตสาเหตุหนึ่งก็เพราะว่าความล่าช้าของของระบบราชการ ซึ่งก็ควรจะต้องปรับแก้เรื่องนี้เมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติเกิดขึ้น
เป็นไปได้ไหมว่าทุกหน่วยงานก็ขึ้นอยู่กับอธิบดีและกรมของตัวเองเพราะฉะนั้นข้อมูลก็ทุกอย่างก็ต้องรอคำสั่งจากส่วนกลาง ถ้าเรากระจายอำนาจให้ท้องถิ่นเนี่ยสามารถที่จะ ตัดสินใจประสานข้อมูลอย่างที่คุณพูด
ครับ
บูรณาการหรือประสานกันในระดับย่อย
ครับ
ท้องที่ใครท้องที่มันใช้องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นให้เป็นประโยชน์แล้วก็หน่วยงานทั้งหลายก็เข้าประสานกัน ให้ไม่ใช่รอให้ส่วนกลางให้ทำเนียบรัฐบาลเป็นผู้ประสานหรือหรือสั่งการเนี่ยอย่างนี้จะช่วยได้ไหมอย่างกรณีน้องน้องต้นไม้เนี่ยนะครับ
มะ มันต้องทำทั้งสองอย่างครับอาจารย์ คือกรณีน้องต้นไม้ในกรณีของอาจารย์ไม่ได้ช่วย ที่เหตุที่บอกต้องทำทั้งสองอย่าง เพราะในส่วนของท้องถิ่นเองเนี่ย เขาจะรู้ภัยประจำถิ่นของเขา
อืม
แล้วเขามีระบบ การสังเกตการณ์ของเขาในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยผมเชื่อว่าเขามีระบบที่เขาเรียกว่ามิสเตอร์ภัยพิบัติ
อืม
หรือหน่วยอาสาของของราชการเนี่ยคอยดูอยู่ว่าน้ำมันเริ่มเป็นสีแดงแล้วมันเริ่มมีมีหินดินทรายมากับน้ำแล้วเนี่ยเขารู้แล้วสังเกตอาจารย์ถ้าเกิดเหตุลักษณะทำนองนี้เกิดขึ้นเนี่ย ผู้เสียชีวิตเนี่ยมักไม่ใช่คนประจำถิ่น เพราะคนประจำถิ่นเขาพอทราบว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
แต่เหตุที่บอกว่ากรณีน้องต้นไม้ เรื่องของท้องถิ่นเนี่ยช่วยไม่ได้ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยวิ่งจากภาคกลางกำลังจะลงไปหาญาติทางภาคใต้
ไม่ได้ท้องถิ่นของผมหมายความว่าเมื่อรู้ว่าอ่างเก็บน้ำมันเอาไม่อยู่
ครับ
อ่างเก็บน้ำมันล้นแน่นอนในเวลาเมื่อนั้นเมื่อนี้
ครับ
แล้วก็ประสานท้องถิ่นทั้งหลายเนี่ยให้ระมัดระวังอย่าให้มีรถเดินทางเข้ามาหรือไปกันอะไรต่ออะไรก็ตามเนี่ยท้องถิ่นช่วยได้ไหมครับ
ช่วยได้ครับอาจารย์ แต่ว่ามันผมก็ยังคิดว่ามันก็ยังต้องส่งข้อมูลเข้าส่วนกลางอยู่ดีนะอาจารย์เพราะว่ามันผ่านหลายท้องถิ่นมาก
อืม
อ่างเก็บน้ำเนี่ยมันอยู่บริเวณตะนาวศรี กว่าจะมันจะมาตรงนี้มันผ่าน ถ้าอาจารย์บอกว่าผ่านอบตนี่ก็หลายอบตละ
มันหลายท้องถิ่น
หลายท้องถิ่นนะครับ
เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีทั้งระบบที่ดูระดับย่อย
ครับ
แล้วก็แล้วก็ส่งข้อมูลเข้ามาส่วนกลาง
ครับ
และข้อมูลสมัยนี้มันส่งเร็วจะตายชักใช่ไหม
มันต้องเร็วมากอาจารย์ มันต้องเร็วมากด้วย
อย่างคุณนั่งทำรายการกับผมคุณยังดูข้อมูลไปเรื่อยๆอยู่เลยว่ามีใครส่งอะไรมาให้คุณเพราะฉะนั้นมันมันมันเร็วได้มากมากอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ มันเร็วได้มากๆอยู่แล้ว แล้วกรณีอย่างกรณีนี้อย่างที่บอกอาจารย์ว่าถ้าจะมีการเตือนภัยกันอย่างจริงจังเนี่ย เราบอกได้ล่วงหน้าเนี่ย เอาอย่างต่ำสี่ชั่วโมง แต่จริงๆแล้วมันควรจะเตือนภัยล่วงหน้าได้ประมาณสิบชั่วโมงเป็นอย่างต่ำ ว่าจะเกิดน้ำมวลน้ำจำนวนมากไหลมาจากอ่างเก็บน้ำมาถึงที่บริเวณนี้นะครับ
ถ้าคุณยังเป็น คุณเคยเป็นผู้อำนวยการเรื่องพวกแบบนี้ใช่ไหม
ตอนสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ยผมเคยเป็นรักษาการผู้อำนวยการศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะครับ ตอนช่วงนั้น
อยู่ที่ทำเนียบรัฐบาล
อยู่ที่ทำเนียบรัฐบาล เมื่อตอนช่วงปี ห้าสอง และปี ห้าสาม
ถ้าคุณยังทำหน้าที่แบบเดิมเนี่ยคุณจะทำไงในเรื่องนี้
คือกรณีนี้เนี่ยนะครับ เราจะทราบเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทางนายกอภิสิทธิ์มีการตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย แล้วก็เป็นศูนย์ที่รวบรวมหน่วยราชการและภาครัฐและเอกชนเนี่ย ตั้งขึ้นมาโดยคำสั่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยให้เป็นคณะกรรมการขึ้นมา มาจากองค์กรของรัฐเนี่ยยี่สิบกว่าองค์กรที่อย่างที่บอกอาจารย์ว่าทุกองค์กรเนี่ยมันมีข้อมูลในส่วนของตัวเอง
อืม
เอามานั่งทำงานด้วยกัน
อืม
เอาภาคเอกชนมาด้วยนะอาจารย์ ภาคประชาชนที่ทำเว็บดูแลเว็บไซต์ต่างๆ
อืม
ที่จะช่วยส่งข่าวออนไลน์ได้อย่างรวดเร็วเนี่ยมานั่งทำงานกัน ทุกวันเนี่ยเราจะดูสถานการณ์เลยว่าน้ำในเขื่อนแต่ละเขื่อนเป็นเท่าไหร่ ตอนนี้ฝนตกที่ไหน หย่อมความกดอากาศอยู่ที่ไหน ลมมาจากทางทิศไหน ลมพัดมาอย่างไร ฝนจะตกที่ไหนเวลากี่โมง
อืม
มวลน้ำตอนนี้อยู่ที่ไหน จะไหลจากจุดไหนไปจุดไหนเวลากี่โมง
อืม
นะครับ ซึ่งถ้าถ้าเหตุอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยผมว่าเราเตือนภัยได้ประมาณไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมง
บังเอิญผมไปเห็นใน Facebook ของคุณเสถียร คุณเสถียรเนี่ย เป็น อดีตเป็นผู้สื่อข่าวของ The Nation และอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาล
ครับ
เว็บไซต์ของคุณเสถียรเนี่ยนะครับ
ครับ
ตัวมันอาจจะเล็กผมได้ขยายมาอ่านอยู่ตรงนี้
ครับ
แต่ว่าไอ้ตัวเล็กเนี่ยนะครับอ่านได้ความว่า เห็นคนบ่นกันเยอะเรื่องของการบัญชาการสถานการณ์น้ำท่วมของรัฐบาลคอสอชอ ทำให้นึกถึงตอนนั้นเป็นนักข่าวทำเนียบสัก ห้าหก ปีก่อนตอนนั้นรัฐบาลอภิสิทธิ์เจอน้ำท่วมใหญ่ทั่วประเทศ เล่าให้ฟังเท่าที่จำได้ รัฐบาลตั้งศูนย์บัญชาการที่ทำเนียบระดมทุกหน่วยงานมาประชุมทุกเช้าเช่นกรมอุตุกรมชลประทานกองทัพเรือ มหาดไทยศูนย์เตือนภัยอะไรต่อมิอะไรทั้งหมดจำไม่ได้แล้ว ไม่ใช่แต่ภาครัฐและดึงเอาภาคเอกชนที่เป็นอาสาสมัครเข้ามาร่วมประชุมด้วย คนดูแลศูนย์หลักๆตอนนั้นมีวิทยเยนมุตตามระ ต้องเจอกันนักข่าวทุกวันเพราะเรียกนักข่าวมาฟังแถลงข่าวทุกเช้า ผมคิดว่ามัน work มาก เพราะทำให้เห็นสถานการณ์ภาพรวมทั้งหมด ทุกเขื่อนทุกคลองรู้หมด ว่าน้ำล้นอยู่ตรงไหนจุดไหนจะเจอน้ำจุดไหนเสี่ยงน้ำป่าไหลหลาก หมู่บ้านไหนสะพานขาดถนนพังใครติดอยู่บ้านไหนกี่คนมีคนไปช่วยหรือยังข้าวปลาอาหารตรงไหนเรืออยู่ตรงไหนกระจายกันยังไงใครจะเข้าไปช่วยคน ทุกวันนี้ทุกวันมีคำเตือนออกมาจากรัฐบาลและไม่ใช่เตือนกว้างๆเป็นทะเล แต่เขาเตือนแบบละเอียดยิบ ชนิดว่าน้ำจะไปตรงไหนวันไหนกี่เซนเตรียมยกของล่วงหน้ากันไปเลยคือ เตือนดักหน้ามรสุมเลย พอถึงเวลาน้ำมาคนก็ยกของเพ่นแนบไปไหนต่อไหนลดการสูญเสียของคนและทรัพย์สินได้มากมาย ส่วนการเยียวยาก็รวดเร็วท่วมปุ๊บ อีกวันเบิกเบิกตังได้ทันที Fast Track ทุกอย่างเพื่อให้เงินถึงมือชาวบ้านเร็วที่สุด ผมว่ากลไกมัน work จริงๆอาจจะไม่เกี่ยวกับรัฐบาลทหารหรือรัฐบาลเลือกตั้งแต่ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ จริงๆรัฐบาลทหารอาจจะทำได้ดีกว่าเพราะมีกองทัพ มีเครื่องมือยุทโธปกรณ์มากมายเพียงแต่นักการเมืองมีประสบการณ์มากกว่าอย่าไปรังเกียจนักการเมือง เรียกเขามาคุยมาถามนักการเมืองบางคนผ่านสถานการณ์หินหินมาเยอะ ชวนมาร่วมแก้ปัญหาบ้านเมืองได้ ในสถานการณ์ที่ทุกฝ่ายต้องหันหน้าเข้าหากัน
คือที่คุณเสถียรเขียนเนี่ยผมเล่าให้อาจารย์ฟังเพื่อเป็นบทเรียนนะครับว่าช่วงที่เกิดน้ำท่วมในปีห้าสามตอนนั้นเนี่ยอาจารย์จำได้ไหมครับว่าน้ำท่วมเนี่ยลักษณะคล้ายๆกันนี้เลยอยู่ในสองที่ที่หนึ่งเนี่ยคือที่บริเวณโคราช
อืม
แล้วก็ไหลไปไปทางทางอีสาน ทางแล้วแล้วก็อีกซีกหนึ่งเนี่ยก็คือทางภาคใต้
ครับ
ผมยังจำได้เลยว่าเหตุการณ์วันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเนี่ยฝนตกหนักมากที่หาดใหญ่ วันภายในวันเดียวเนี่ยตกประมาณพันกว่ามิลลิเมตร สิ่งที่เราทำในช่วงเกิดภัยพิบัติช่วงนั้นก็คือว่า ทุกเช้าแต่เช้าเนี่ยเราจะนั่งประชุมกันทุกหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำรวมทั้งกองทัพด้วยนะครับเพราะกองทัพต้องไปช่วยเหลือ ก็มานั่งคุยกันแล้วไล่ข้อมูลกันเลยว่าคุณมีข้อมูลอะไร
อืม
แล้วไล่ทุกหน่วยกรมทรัพยากรน้ำมีข้อมูลอะไรกรมชลประทานมีข้อมูลอะไรกรมเจ้าท่ามีข้อมูลอะไรกรมทุกกรมพอไล่ฟังทั้งหมดเนี่ยเราก็จะเอาภาพรวมทั้งหมดมาต่อเป็นจิ๊กซอว์เราดูภาพดาวเทียมกันสดๆตอนนั้นว่าเมฆกำลังเคลื่อนไปที่ไหนยังไง
อืม
พอเราประชุมกันเสร็จเราก็ร่างเป็นแถลงประจำวันขึ้นมาความยาวประมาณ สองสาม หน้านะครับแล้วก็พอร่างเสร็จปุ๊บเราก็เชิญนักข่าวมา แล้วเราก็ถ่ายทอดสดออกอากาศทุกวันตอนเช้าถ่ายทอดสดเลยนะครับออกอากาศทุกวันตอนเช้า แล้วบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยจากข้อสรุปของการประชุมศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเนี่ยได้ข้อสรุปดังนี้ฝนจะตกที่ไหนอย่างไร
ตรงไหนต้องเตรียมตัวหนี
ตรงไหนต้องเตรียมตัวหนีตอนนี้น้ำที่บริเวณลำน้ำชีมวลน้ำอยู่ที่อำเภออะไรจะไหลไปที่อำเภออะไรตอนเวลากี่นาฬิกา
อืม
และจะไปสุดท้ายที่ ที่อุบลราชธานีเพื่อลงฝั่งโขงประมาณวันที่เท่าไหร่
อืม
เพื่อให้แต่ละคนเตรียมแล้วทุกฝ่ายก็จะเตรียมขยับกันเพื่อเตรียมรอรอเรื่องน้ำท่วม
ตรงระบบเนี่ยมันก็มีภาพใหญ่ที่ส่วนกลางเป็นคนทำอย่างที่คุณเคยทำส่วนย่อยในเขตแต่ละจังหวัดแต่ละเขตเนี่ยเขาก็น่าจะทำคล้ายๆกับของคุณเหมือนกันแต่ว่าทำในระดับอำเภอระดับตำบลอะไรก็แล้วแต่เป็นระดับระดับไปมันก็จะช่วยได้ใช่ไหมครับ
ครับ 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 คือถ้าผมยกตัวอย่างน้ำท่วมคราวนี้เนี่ยนะอาจารย์ ถ้าเอามาเป็นบทเรียนก็คืออย่างน้ำเรารู้อยู่แล้วว่าน้ำฝนที่ตกลงไปแล้วท่วมนองที่ นคร
อืม
จากนครศรีธรรมราชเนี่ยน้ำมันจะไหลไปทางไหนเราทราบอยู่แล้วว่าน้ำเนี่ยมันจะไหลออกมาทาง
อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะไหลลงอ่าวไทยแต่อีกส่วนหนึ่งที่มันจะไปทำคนอื่นเดือดร้อนเนี่ยมันจะไหลไปทางตรัง
อืม
มันจะไปทางห้วยห้วยยอดแล้วก็ไปออกทะเลที่ ที่ตรังถ้าเรารู้อย่างนี้เนี่ยเราสามารถจะเตือนภัยบอกได้เลยว่ามวลน้ำจากนครศรีธรรมราชจากอำเภอนั้นอำเภอนี้
จะไปถึงเมื่อไหร่
จะไหลไปที่อำเภอไหนเมื่อไหร่เวลาอะไรน้ำจะล้นตลิ่งที่แม่น้ำอะไรความสูงกี่เซนติเมตรเราจะบอกได้
อืม และทำไมตอนนี้ศูนย์เตือนภัย พิบัติที่อยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลถูกยุบไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เห็นบอกว่าไปอยู่ที่ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยของกระทรวงมหาดไทยใช่ไหมครับ
เออ อันนั้นผมเข้าใจว่าอาจารย์พูดถึงศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ
อืม
คือศูนย์ที่ทำเนียบที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นศูนย์เฉพาะกิจชั่วคราวที่ตั้งขึ้นมาตอนเกิดภัยพิบัติ
ครับ
พอภัยพิบัติเสร็จสิ้นศูนย์เฉพาะกิจเนี่ยมันก็หมดสภาพไป
อืม
นะครับแต่ว่าที่อาจารย์พูดถึงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคือศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติซึ่งเดิมเมื่อแรกก่อตั้งเนี่ยศูนย์นี้เนี่ยขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรีอยู่ที่สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งผมว่าอยู่ตรงนั้นเนี่ยดีที่สุดเพราะว่าเวลามีเกิดเหตุภัยพิบัติเนี่ยแจ้งตรงนายกรัฐมนตรีได้นายกรัฐมนตรีสั่งการได้
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ศูนย์นี้เนี่ยยุคต่อมาเนี่ยมีการโยกย้ายไปขึ้นอยู่กับกระทรวง ไอ ซี ที
อืม
นะครับแล้วเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยเมื่อมีการแบ่งงานกระทรวง ไอ ซี ที ใหม่เพราะมีการตั้งกระทรวงดิจิทัล ศูนย์นี้ก็ไม่รู้จะอยู่ตรงไหน จะไปอยู่กระทรวงดิจิทัล เศรษฐกิจและพาณิชย์มันก็ไม่เกี่ยว
ยุบต่ออีก
ศูนย์นี้ก็เลยถูกย้ายไปเป็นเพียงแค่กองกองหนึ่งในกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทย
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยผมคิดว่าไอ้เรื่องเตือนภัยพิบัติ ของประเทศไทยเนี่ยมันควรจะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ ในขณะที่หลายประเทศเนี่ยเขามีการยกระดับเรื่องการเตือนภัยพิบัตินะครับ
คุณพูดถึงหลายประเทศทำให้ผมนึกถึงว่า ข้าราชการไทยสภาของไทยก็ดีชอบไปดูงานต่างประเทศกันโครมโครมโครม อย่างญี่ปุ่นก็ดีเขาก็มีระบบของเขา
เขาก็ไปดูกันบ่อยนะอาจารย์
เออแล้วทำไมไม่เอาไอ้ระบบที่ไปดูดูมาเนี่ยมามาสร้างในประเทศไทย
นี่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับอาจารย์
เราเสียงบประมาณไม่น้อยนะครับ
ผม ผมยังไม่เคยไปดูงานต่างประเทศเรื่องเรื่องภัยพิบัตินะครับ
เออ
แต่ว่า ในต่างประเทศหลายประเทศนะอาจารย์เขามีกระทรวงภัยพิบัติด้วยซ้ำไป
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยกระทรวงภัยพิบัติเราบาง ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติเรากลับถูกลดฐานะลงไปเป็นแค่ หน่วยงานเป็นแค่กองกองหนึ่งในกรมในกระทรวงมหาดไทย
ตกลงถ้าเราจะเอาจริงไม่ใช่เพียงแค่อุทกภัยเท่านั้นมันมีภัยอย่างอื่นรวมทั้งภัยทางถนนที่เราพูดกันมา
ครับ ครับ ครับ
ว่าประเทศไทยติดอันดับสองของโลกที่เลวที่สุด
ครับ
ในเรื่องอุบัติเหตุที่ทำให้คนเสียชีวิตทางถนน
ครับ
ตกลงทั้งหมดนี้ถ้ายกเครื่องสักทีหนึ่งน่าจะดีไหมครับ
ผมว่าไหนๆเราจะปฏิรูป ประเทศอยู่แล้วนี่มันเราน่าจะปฏิรูปเอาเรื่องภัยพิบัติเนี่ยเป็นหนึ่งในเรื่องของการปฏิรูปด้วย เพราะว่าถ้าเราสามารถที่จะวางแผนขั้นตอนให้ชัดเจนถ้าทุกคนรู้ทุกรัฐบาลรู้ว่าเมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติขึ้นมาปุ๊บเนี่ย จะต้องรวมตัวกันนะ
อืม
ทุกองค์กรที่มันกระจายกันอยู่แต่ละกรมกระทรวงเนี่ยตอนนี้ไม่มีใครอยากยุบรวมกันแน่แต่พอเกิดภัยพิบัติขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคุณมาผนึกรวมกันแล้วทำงานร่วมกันเมื่อตอนปีห้าสามเนี่ยเรานั่งทำงานในห้องเดียวกันทั้งวันนะอาจารย์ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ
และถ้าแนวคิดเดียวกันทุกจังหวัดทุกอำเภอทำเหมือนกันจะดีไหมครับ
ครับ มันแน่นอนว่ามันจะต้องดีอาจารย์เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นการหนึ่งคือป้องกันเรื่องชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนะอาจารย์ซึ่งพอเราพูดถึง บางสะพานอาจารย์จำได้ว่าโรงพยาบาลบางสะพานเนี่ย เมื่อสามสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงโรงพยาบาลบางสะพานไปครั้งหนึ่ง จำได้ไหมอาจารย์
อืม
ตอนที่คุณตูนบอดี้สแลม
อ๋อใช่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 
วิ่งการกุศลเพื่อหาซื้อเครื่องมือแพทย์ไปลงที่โรงพยาบาลบางสะพาน ผมเสียดายแรงของคุณตูนที่วิ่งนะอาจารย์เพราะว่าเขาวิ่งวันนั้นเนี่ยได้เกินประมาณเกือบเกือบเจ็ดสิบล้านแต่อาจารย์ทราบไหมว่า ความเสียหายที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลบางสะพานผมว่าเกือบเกือบจะเท่าที่คุณตูนวิ่งเลยเพราะว่าสิ่งที่พอมันไม่มีการเตือนภัยล่วงหน้าโรงพยาบาลไม่ทราบว่าน้ำจะทะลักเข้ามาโรงพยาบาลก็ค่อนข้างคือผมไม่โทษโรงพยาบาลเลยโรงพยาบาลเนี่ยเขามี
อืม
เขามีกำแพงกั้นน้ำอยู่สูงประมาณหนึ่งเมตรอยู่แล้วใครจะไปนึกว่าน้ำจะเข้ามาถึงสองเมตรอาจารย์นึกถึง เครื่องเอ็กซเรย์
อืม
เครื่องสแกน ระบบแม่เหล็กเนี่ยนะอาจารย์
สูญเสียหมด
มันต้องยึดกับพื้น
มันมันเคลื่อนไม่ได้
มันเคลื่อนมันเคลื่อนได้แต่มันต้องใช้เวลาในการเคลื่อน
อ่าฮะ
แล้วก็อุปกรณ์ทันตกรรม เก้าอี้ที่อาจารย์นั่งไฟฟ้าแล้วหมอมาทำฟันอาจารย์ ตั้งกี่ชุดเนี่ย อุปกรณ์เหล่านั้นเนี่ยผมว่าลำพังแค่เครื่องสแกนด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย เครื่องหนึ่งก็เป็นสิบล้านแล้วนะอาจารย์
แต่มีคนเขาเถียงว่าน้ำไม่ได้ท่วมที่บางสะพาน แต่มันท่วมทุกสะพาน
อาจารย์ แต่ในภาวะที่
<laughs> อ่าคุณเป็นเน้นที่บางสะพาน
ผมกำลังเศร้าอยู่พอดีนะ ผมก็เสียดายที่บางสะพานเนี่ยเพิ่งจะ ได้งบประมาณจากการวิ่งของหยาดเหงื่อของคุณตูนเนี่ยผมว่าสิ่งที่บางสะพานเสียไปคราวนี้เนี่ย หนักหนากว่าที่คุณตูนวิ่งมา
สุดท้าย ถ้าเราจะยกเครื่องเรื่องนี้คำว่ายกเครื่องคือเรื่องปฏิรูปจะต้องระบบเปลี่ยนระบบ
ปฏิรูปเรื่องภัยพิบัติเนี่ย ครับ
เปลี่ยนโครงสร้าง เราเอาไอ้ระบบดิจิทัลที่เรากำลังอยากจะเป็น digital economy
อืม
เราเอาโซเชียลมีเดียอะไรต่ออะไรพวกนี้เข้าร่วมด้วยเนี่ยมันน่าจะทำให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้นไหม
แน่นอนอาจารย์ ทุกวันนี้เนี่ยผม แหมพูดไปมันก็อาจจะเหมือนวิจารณ์นะ แต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยประชาชน ที่ประสบอุทกภัยเนี่ยเขาได้รับข่าวสารหลักเนี่ยกลายเป็นว่าจากสื่อโซเชียลมีเดีย
อืม
แทนที่จะได้รับฟังจากสื่อของรัฐ
ครับ
เพราะถ้ารัฐเนี่ยสามารถที่จะประสานสื่อโซเชียลมีเดียให้สามารถส่งต่อข้อมูลของรัฐไปถึงมือประชาชน มันจะเป็นข้อมูลที่รวดเร็วที่สุด ตอนสมัยที่ย้อนกลับไปปี ห้าสาม ตอนที่เราทำศูนย์ ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเมื่อปีนั้นเนี่ย ในคณะกรรมการเราดึงคนที่ดูแลเว็บไซต์ คนที่ดูแลเว็บบอร์ดหรือสื่อหลักๆ หรือคนที่เรียกได้ว่ามีอิทธิพลทาง ทาง ทางโซเชียลมีเดียเนี่ยเข้าเป็นกรรมการด้วยนะอาจารย์
อืม
แล้วคนเหล่านี้พอเขาเป็นกรรมการเนี่ยเขาค่อนข้างจะ active มากๆ
อืม
เพราะว่าพอเขาเป็นกรรมการด้วยเนี่ยพอเขาได้รับข่าวสารทุกเช้าเราประชุมกันเขาร่วมประชุมด้วย พอเขารับทราบปุ๊บเนี่ยบางทีเนี่ย เขาทวิตเขา Facebook เขากระจายข่าวไปก่อนที่ผมจะแถลงอีก
เดี๋ยวนั้นเลย อืม
ข่าวก็ไปอย่างรวดเร็วมาก ซึ่งอันนี้เนี่ยผมว่าเราเนี่ย รัฐบาลทุกรัฐบาลไม่ว่าใครก็ตามรัฐบาลต่อไปนี้เนี่ยควรจะทำงานอย่างใกล้ชิดกับภาคประชาชน โดยเฉพาะคนที่คือผมต้องบอกว่าประชาชนเนี่ยมีเขาเรียกว่ามี influence หรือมีเขาเรียกมีสามารถที่จะมีอิทธิพลทางด้านโลกออนไลน์เนี่ย มากกว่าสื่อของรัฐเราก็ต้องยอมรับ
เราพูดน้ำในภาคใต้ก็เยอะแล้วคุณไม่สนใจน้ำในแม่น้ำโขงบ้างเลย
มีอะไรในแม่น้ำโขงตอนนี้ไม่ได้ท่วมนะอาจารย์
แม่น้ำโขงเนี่ยมันผ่าน
จีน
เชียงราย จากจีน มันอยู่ในประเทศจีนส่วนหนึ่งแม่น้ำโขง
อ่า
สองพัน กว่ากิโล
ครับ
ออกจากจีนมาอีก สองพัน กว่ากิโลเป็นแม่น้ำนานาชาติ
ครับ
ผ่านทั้งพม่าลาวไทย
ครับ
แล้วก็ลงไปถึง เขมรแล้วก็ไปเวียดนาม
ครับ
มันก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันในเรื่องนี้ และกำลังจะมีปัญหาในอนาคต ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยกำลังเดือดร้อนเนี่ย คุณสนใจปัญหาเรื่องนี้บ้างไหม
สนใจสิอาจารย์เพราะว่าตอนที่ผมทำเรื่องน้ำท่วมก็ต้องคอยดูว่าระดับน้ำแม่น้ำโขงเป็นยังไงน้ำจากแม่น้ำชีแม่น้ำมูลที่จะไปออกที่อุบลราชธานีเนี่ยมันจะไหลออกแม่น้ำโขงได้หรือเปล่าที่ปากมูล
อืม และตอนนี้จีนเขามีอิทธิพลสูงมากเลยในแม่น้ำโขง จะทำให้น้ำขึ้นลงก็ได้ และจีนจะมาระเบิดเกาะแก่งอีกในแม่น้ำโขง
อ้าว อิทธิพลจีนนี่เหนือพระจันทร์อีกอาจารย์ปกติพระจันทร์เนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพลทำให้น้ำขึ้นลงไม่ใช่เหรอครับ
โอ้ ตอนนี้จีนจะทำให้น้ำในแม่น้ำโขงขึ้นลงแล้วทำแล้วมีอิทธิพลแล้ว และจะระเบิดแก่งอีก
อืม
ถ้างั้นเราหยุดพักครู่เดียว เดี๋ยวเรามาถอนพิษเรื่องนี้ต่อกัน
เรา จากน้ำท่วมภาคใต้ไปนู่นเลยนะอาจารย์
อ่ะไปนู่นเลย
ครับ